จะระเบิดเลยเนี่ยจะระเบิดไปเนี่ยตอนนี้72 wave แล้วจะระเบิดแล้ว เราจะเปิดไปอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมการ์ดจอพี่น่าจะระเบิดอ่ะ เฮ้ยตัวเริ่มหลุดแล้ว
โอเคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็จะใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับกับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่องมิวยอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับโอเคครับผู้ชมก็วันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นน้องบอกว่าให้จัด tier list ตัว beta เก่านะครับตัว beta ที่เคยดังนะแล้วก็วันนี้เราก็จะเอามาลง Infinity ด้วยนะครับว่ามันจะไปได้สักกี่ wave นะผู้ชมก็ตัว beta ก็คือจะมีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่พี่เอามาประมาณนี้แล้วกันก็จะมีฟิเซอร์ใช่ไหมนี่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขอเปิดเสียงก่อนคุณผู้ชมโอเคแล้วก็เป็นตัว มินาโตะนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ไม่ใช่อะไรนะของเพนนะคุณผู้ชม นางาโตะแล้วก็เป็นหนวดดำนะ แล้วก็พี่จะเอา พวกตัวโกโจมาเล่นด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ฟาร์มตังแล้วก็เอาไว้ปรับนั่นเองนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ เป็นยังไงนะครับหรือว่าลง Infinity เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้เลยครับก็ก่อนที่ไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องมิวยอนด้วยนะครับแล้วก็ไว้ถ้าท่านผู้ชมมี คอนเทนต์อะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับไปเลยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามาอยู่ในโหมด Infinity อยู่ที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเล่นเป็น <coughs> ตอนแรกว่าจะกดไอ้นี่มานะคุณผู้ชมเราคูณ3เลยแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะกดเป็น Extreme นะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตังก่อนแล้วกันเราจะเล่นตรงนี้เลย ตรงนี้แล้วกัน โอเคประมาณนี้เราจะเล่นแถวๆนี้นะครับก็ auto skip ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่นะครับคุณผู้ชมเรามาดูว่าตัวละครทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5ตัวละครนี้เราจะไหวไหมนะสำหรับว่า beta เก่านะ beta เก่า เพราะว่ามันก็ buff มาด้วยนะนี่ตีแอร์ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวขอยัดตัว เฮ้ย ตีไม่เข้าเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล่อยไปนะเราก็กดคูณ3ไป แล้วเราก็จะฟาร์มตังรัวๆนะครับผู้ชม ไม่ตายอยู่ วาง เป็นมีนาโตะแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้นะผู้ชมแล้วก็ อัพไปเลย โอเคเราก็บัฟไปเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตอัพตังค์ก่อน <laughs> เราจะมาดูว่ามินาโตะของเรากับ ฟิเซอร์ของเราแต่เราไม่ได้ใส่ orb มานะครับ ตัวละครนี้เพราะว่ามันก็ beta เก่านะเมื่อก่อนมันก็ยังไม่มี orb ถูกไหมเราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปได้สักกี่ wave นะ ขออนุญาตอัพตังค์ก่อนนะครับผู้ชม แล้วเราก็จะ วางฟิเซอร์ต่อนะ นี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะ ระวังโกโจไว้เลยดีกว่า โอเคคุณผู้ชมเราอัพโกโจแล้วนะ โกโจแบกด้วย ท่านผู้ชมเราจะปิดเสียงให้นะเราก็มาดูเอฟเฟกต์แล้วก็ skill มันนั่นเองนะเพราะว่ามันจะเสียงดังเกินไป ประมาณนี้นะครับโกโจก็จะปล่อย skill ประมาณนี้โกโจเท่มากคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็ติดมหาเวทหนึ่งมันนะเพราะว่ากำลังมันเลย กำลังแบบว่ามาแรงในช่วงนี้ โอเคโกโจตีเป็นเนี่ย เราก็จะมาเป็นล้านเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า โกโจจะได้ตีทางยาวนะ โดนหมดนะตรงนี้ โอเคเราก็จะอัพตังไปเรื่อยๆนะครับจนแบบว่าเกือบขั้นสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครนี้ เราก็จะปล่อยให้โกโจตีไปนะครับ อัพตังต่อ เราก็จะมาดูกันว่า จะรอดไหมสำหรับ beta แบบว่ายุคโบราณนะยุคแบบว่าเกมมันบูมแบบดังๆเลยนะคุณผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้เราจะหยุดเวลาด้วยแล้วเราก็จะ เราจะหยุดเวลาด้วยนะครับผู้ชมแบบว่า buff แบบเราก็หยุด buff แต่เราไม่ได้ buff บนนะเราจะดีหน่อยเพราะว่าเราโอ้โห เราพี่ก็ไม่ได้เล่นแบบว่านานแล้วด้วยนะผู้ชมก็แบบว่ามันก็จะแบบว่า buff ผิด buff ถูกนะ ประมาณนี้ ขออนุญาตอัพตัวละครต่อเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราจะเหลือขั้นสุดท้ายไว้นะเพราะว่าถ้าเอาขั้นสุดท้ายมันจะไม่ได้นะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ วางโกโจต่อแล้วกันนะ ขออนุญาตอัพตังค์ด้วยแล้วก็วางโกโจด้วย ประมาณนี้นะครับ ส่วนก็ไปเราก็จะปล่อยให้โกโจยิงไปนะคุณผู้ชมยิงไปเรื่อยๆเลย นี่เราให้เห็นตัวละครชัดๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าแสงมันจะเยอะเกินไปนะ ถ้าเราปรับสักครึ่งนึงแล้วกันนะประมาณนี้ โอเคคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วก็น่าจะพอแล้วปะ ขั้นหนึ่งโอเค ขั้นนี้เราพอแล้วอย่างน้อยแค่ขั้นนี้พอเลย แล้วก็ ไปมุ่งทาง <coughs> อัพตัวต่อ ขออภัยนะครับ พอดีแบบว่าเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิป นวลเนียนนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยวางเดี๋ยวเราก็อัพ A ต่อเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ส่วนพิเศษตัวนี้คือ beta แบบว่าสมัยยุคโบราณนะแล้วก็มันก็ remodel มาแล้วนะคุณผู้ชม damage ก็ประมาณนี้เพราะว่าก็ไม่ได้อัพมันวิวเยอะอะไรมาก จริงๆถ้าเราเอาออฟมันมาด้วยมันก็โอเคกว่านี้ครับแต่พี่ก็คือ beta เลย แบบว่ายุคบุกเบิกเลยอะแบบว่า6ดาว3ตัวแรกปะมันจะมีหนวดขาวนะครับแต่หนวดขาวไม่มีนะรหัสนี้ โอเคเราก็จะ วางตัวละครไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะอัพไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ส่วนอันนี้เราก็จะอัพนะ ตอนนี้25 wave นะครับคนดู25 wave แล้ว ขออนุญาตวางนี้ต่อนะครับ ส่วนฟิเซอร์เราจะให้มันคุมแถบนี้แล้วกันนะ แต่อย่างมากนะ50 wave ถึงไหม น่าจะถึงแล้ว50 wave น่าจะได้อยู่ โอเคเราจะให้มันตีฝั่งนี้นะฟิเซอร์ แต่มันจะโหดกว่าเมื่อก่อนนิดนึงเพราะว่ามัน buff มาด้วยนะครับผู้ชมเมื่อก่อนมันน่าจะไม่ได้แรงขนาดนี้ปะ แต่เบต้าเออะคือแบบว่า beta A เลยอะสำหรับเจ้าตัวละครฟิเซอร์นะครับแล้วก็อันนี้ beta กาวนะ beta แบบว่าพื้นเลยยืนพื้นเลย มินาโตะก็ไม่ได้โหดเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้โหดนะไม่ได้โหดกว่านี้เลยเอ้ยมันโหดเมื่อก่อนมันโหดเมื่อก่อนมันโหดใช่แต่มันไม่ได้โหดแบบว่า damage มัน buff มา ก่อนขนาดใส่ orb แล้วยังไม่โหดเลยอะ <laughs> แต่ถ้าสมัยตอนนี้น่าจะ100,000มั้งถ้าจะไม่ผิด ก่อนคือโหดมากๆครับลง story ลง ability นี่คือแบบแบกจัด เดี๋ยวขออนุญาตอัพนะครับผู้ชม อัพไปเลยอัพไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ วางเจ้าตัวละครหนวดดำนะครับ ส่วนนี้เราจะมาเป็นลาดให้หมดเลยนะโกโจ ลาดแล้วตัวนี้ก็ลาดนะครับแล้วก็เราจะเหลือสัก2ตัว2ตัวดีไหมเอาไว้กดหยุดเวลาข้างหลังข้างหน้าอะไรประมาณนั้น ตัวนี้มาไปแล้ว นี่ ประมาณนี้ส่วนนี้ก็50,000นะแล้วก็70,000นะครับแล้วก็300,000นะสำหรับ ตัวละครฟิชเชอร์นะครับแรงมากคุณผู้ชมก็นางาโตะด้วยนางาโตะนี่ก็คือเป็นตัวละครตีแอร์นะครับนางาโตะ เราจะเอานางาโตะมาวางด้วยนะครับ ทั้งหมด8ตัวเลยนางาโตะ buff ถึงนะ buff ถึงไหนวะ โอเค buff ถึง ก็คือเบต้าผู้ชมจริงตัวพวกนี้สมัยก่อนคือคิดถึงกันมากเลยย้อนยุคกันหน่อยแล้วกันนะ เมื่อก่อนคือตัว6ดาวตัวแรกของพี่ก็คือจะเป็นนางาโตะนะเพราะมันทำง่ายตีแอร์ด้วยแล้วมันโหด skill มันเท่อะ มันปล่อยเป็นแบบว่าลูกบอลขึ้นไปแล้วก็เหมือนของเพนอะแล้วก็ระเบิด นางาโตะก็จะยิง โหนางาโตะสมัยนี้คือแสนสี่อ่ะ5 วิ แรงมาก แต่ตอนนั้นยังไม่มีโกโจนะครับโกโจยังไม่มา กันมันเลยทีเดียว300,000นะเฮ้ยแรงนะเนี่ย นางาโตะทำไปเล่น เราก็จะวางหนวดดำ <coughs> เราวางหนวดดำเลยแล้วกัน เราก็จะแบบเป็นล้านนะครับ นี่สมัยก่อนพี่ก็วางอย่างนี้แหละวางอย่างนี้เลย แต่จริงแล้วด่านนี้ก็ยังไม่มานะถ้าเราจะเปรียบเทียบนะเราต้องไปเล่นด่านหิมะนะ ด่านหิมะคือ the best อะ <laughs> แต่หิมะนี่คือ the best เลยคุณผู้ชม the best จริง โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไม่รู้เราจะหยุดทันไหมเราก็จะคูณ3ไปเรื่อยๆนะ พี่จะไม่ตัดออกนะครับก็คือแบบว่าเราก็เรียวๆเลยแล้วกันนะแบบว่าเล่นแบบตรงนี้ไปเลย โอเคนั่งฟังพี่บ่นไป <laughs> แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคุณผู้ชมอยากทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ตันๆนะก็จะแบบว่าไปเล่นอนิเมะเวิลด์ต่ออนิเมะเวิลด์จะทำลูกทูโปด้วยทำง่ายดีแล้วก็สุ่มมันๆเลย สกิลอะ ทำการหยุดเวลาตรงนี้กันสักหน่อยดีกว่า อยากดูแบบว่าเอฟเฟกต์การหยุดเวลาของโกโจไปโจซาโตรุ โคกานาเขตฮะ ตายฮะหมด โกโจมันสามารถสแปมแล้วก็วางปะ แต่มันหยุดตัวเก่าไม่ได้นะ จะขออนุญาต วางโกโจก่อนแล้วกัน โอเคเราจะเหลือไว้สักตัวนะโกโจไว้หลังดีกว่า เราอยู่ตรงนี้เอาอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคก็ตีไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม damage จะ100แล้วนะจะ100 M ละ ผมว่าก่อนฟาร์ม damage กันโหยากมาก ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็50 wave แล้วแล้วก็ ใครนะครับสามารถ ทาย wave ถูกก็เอาไปเลย1นิ้วโป้งนะคุณผู้ชมก็สามารถทาย wave กันได้ครับว่ามันได้สักกี่ wave นะคุณผู้ชม ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยยังไหวอยู่นะตอนนี้เลือดมอน มากสุด 70,000 เองตัวเดียวก็ตีตายแล้วตอนนี้ ยังไหวอยู่ครับ โอเคประมาณนี้เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมตีไปเรื่อยๆเลยยาวๆเลย ก็เดี๋ยวสักประมาณ เดี๋ยว58 wave เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนใกล้ๆจบแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ skill ค้างกันไปแล้วนะ <laughs> skill นี้คือค้างแล้วอ่ะ ค้างจริง ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะแต่ก็พยายามจะให้รอดแล้วกันนะ ตอนนี้คือค้างมากคุณผู้ชมโอ้โหไม่ไหวเลย ค้างจัดดิ skill คือแบบบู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 เลยอ่ะ เวอร์มากคนดู โอ้โหโหโหค้างมากค้างมากค้างมาก เชื่อจะระเบิดเลยเนี่ยจะระเบิดไปเนี่ยตอนนี้72 wave แล้วจะระเบิดแล้ว เราจะเปิดไปอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมการ์ดจอพี่น่าจะระเบิดอ่ะ เฮ้ยตัวเริ่มหลุดแล้วครับตัวเริ่มหลุดแล้วตัวเริ่มหลุดแล้ว มาจังหวะนี้ยังไงเราจะมาหยุด skill หยุดต่อแล้วกันนะ หยุดต่อเลย คนดูถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับเป็นหมาที่บ้านพี่เอง เอ้ยโกโจโกโจหาโกโจไม่เจอ โกโจเวลา โกโจเวลาแล้ว หยุดยัง เดี๋ยวนะกูจะเวลาไปแล้วอ่ะ เอาดิ เอฟเฟกต์คือไม่ไหว เอฟเฟกต์คือไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงคุณผู้ชม ขออนุญาต cap จะแตกแล้วจะแตกหรือเปล่าจะแตกหรือเปล่า โอเค อุ้ยได้ gem ด้วย โอเคคุณผู้ชม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe ช่องปัทมวันไม่ใช่ปัทมวัน เฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วช่องมิวยอนนั่นเองครับช่องเก่าชื่อเก่าก็เป็นชื่อปัทมวันนั่นเองนะครับก็คือเปลี่ยนแล้วนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ